เยธัมมาเหตุปปวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ รายการ ClickThrm วันศุกร์นี้ก็เป็น บันทึกในพระไตรปิฎกครับ เป็นตอนที่ 23 ของบันทึกในพระไตรปิฎก ก็จะต่อจากในตอนที่แล้วที่ ได้พูดถึงเรื่องกรรม 12 นะครับ โดยในบางอย่างนั้นยังไม่ได้ให้ในรายละเอียดนะครับ อย่างเช่น ครุกรรมหรือกรรมหนักที่สุดนะครับ ทิฏฐเวทนียกรรมนะครับทำกรรมที่ส่งผลเร็วที่สุด ซึ่งก็จะต้องเป็นกรรมหนักที่สุดเหมือนกันนะครับ ทีนี้จะพูดถึงกรรมหนัก ขั้นสุดในฝ่ายบาปซึ่งให้ผลเร็วนะครับ แล้วก็ให้ผลเป็นลำดับแรกที่จะนำไปเกิดในชาติต่อไปด้วยนะครับ ในภพภูมิที่ ดีหรือไม่ดีนะครับ กรรมหนัก ในวันนี้เป็นกรรมหนักในฝ่ายบาปนะครับ ได้แก่ อนันตริยกรรมนะครับ ซึ่งเป็นกรรมที่เป็นบาปอย่างหนักที่สุดนะครับให้ผลนำเกิดในชาติต่อไปและ ให้ผลเร็วนะครับบางทีชาติต่อไปมันอาจจะเกิดใน7วันหรือใน1วันก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกรรมที่หนักมากนะครับ อันที่1นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่ ถูกกระทำนั้น เป็นบุคคลประเภทใดด้วยนะครับถ้าเป็นผู้ที่เป็นบุคคลที่ประเภทที่ ดีเลิศประเสริฐมากนี่ก็จะส่งผลเร็วส่งผลหนัก ถ้าเกิดไม่ใช่ก็อาจจะส่งผลช้าไปอีกหน่อยนะครับ แน่นอนนะครับเป็นกรรมนำเกิดแน่นอนนะครับแล้วก็ให้ผลเร็ว ในชาติต่อไปแน่นอนหรือในชาตินี้แน่นอนอนันตริยกรรมข้อที่1นะครับ เป็นกรรมที่เรียกว่า มาตุฆาตปิตุฆาตอนันตริยกรรมนะครับ ก็คือกรรมที่ฆ่าบิดามารดานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงอย่าง เช่น กรรมที่ พระเจ้าอาชาติศัตรูฆ่า บิดาหรือพระโมคคัลลานะฆ่าบิดามารดานะครับส่งให้ผลให้ไปเกิดในนรกนะครับ ข้อที่2ของอนันตริยกรรม เมื่อกี้คำฆ่าบิดานะครับต่อไปเป็นการฆ่ามารดาก็อยู่ในข้อหมวดเดียวกันนะครับคือมาตุ คาตะปิตุคาตะอนันตริยกรรมนะครับ ข้อที่3เป็นอรหันตคาตะอนันตริยกรรมในข้อนี้ก็หมายถึงว่า เราหรือผู้ที่ประพฤติไม่ดีเนี่ยไป ฆ่าผู้ที่ ไม่เบียดเบียนใครนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่เคารพของผู้อื่นนะครับเช่น พระโพธิสัตว์นะครับ พระอรหันต์นะครับ นักบวชต่างๆที่ประพฤติดีนะครับ ข้อที่4นะครับ โลหิตุปาทะ โลหิตุปะ บาทะอนันตริยกรรมนะครับ เป็นกรรมที่ทำให้พระกายของพระพุทธเจ้าห่อเลือดข้อนี้ก็คือ พระเทวทัตนะครับก็ไปตกนรกใน ชาติถัดไปแล้วก็ให้ผลเร็วด้วยนะครับในวันนั้นเลยนะครับ ข้อที่5ก็เป็นสังฆเภทอนันตริยกรรมนะครับทำให้สงฆ์แตกแยกกันนะครับ ทำให้สงฆ์แตกแยกกันนี่ก็หมายถึง มีความเห็นแตกต่างกันแยกนิกายนะครับไม่มา ทำอุโบสถร่วมกันนะครับไม่สามารถทำอุโบสถร่วมกันได้นะครับในวันพระก็ต้องแยกโบสถ์กันทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการ นี้นะครับอนันตริยกรรมก็จะ ที่กล่าวมาทั้งหมดอนันตริยกรรมก็ส่งผลเป็นกรรม ทั้งคารุกรรมและทิฏฐเวทนียกรรมนะครับ หรืออาจจะส่งผลในชาติต่อไปก็ได้นะครับถ้า น้ำหนักของ ฝ่ายที่ถูกกระทำน้อยแล้วเราไปฆ่า เพชฌฆาตไปฆ่านักโทษประหารเงี้ยครับก็มันไม่ได้เป็นอนันตริยกรรมนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น กรรมหนักฝ่ายบาปอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือนิยตมิจฉาทิฏฐิ3นะครับ นิยตะ ก็คือ อย่างเที่ยงแท้นะครับ มิจฉาทิฏฐิก็คือ ความหลงความเห็นผิดนะครับอันนั้นมันก็เกิดจาก กิเลสเรื่องความหลงด้วยนะครับ นิยตทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิ3เนี่ย หรือมิจฉาทิฏฐินะครับ ก็ตรงกับตรงข้ามกับ มรรคมีองค์8นะครับในข้อสัมมาทิฏฐินะครับ นั้นย่อมอันนี้ก็ย่อมส่งผลนะครับให้ตกลงไปใน นรกนะครับเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกนะครับเป็นเดรัจฉาน ไป ในภพภูมิเหล่านี้นะครับ ก็ยากนะครับที่จะขึ้นมาในสุคติภูมิอย่างมนุษย์เทวโลกหรือพรหมโลกเพราะว่า มันก็ยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ดีนะครับเมื่อได้ใช้กรรมมาตามลำดับมันก็ยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ดีก็ต้องกลับลงไปอยู่ใน อบายภูมิเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างเช่นพวกสัตว์นรกที่มาเกิดในมนุษย์โลกในปัจจุบันนะครับซึ่งมีมิจฉาทิฏฐินะครับ มิจฉาทิฏฐิข้อที่1ได้แก่อกิริยะทิฏฐินะครับ เป็นการเห็นว่า ปฏิเสธการกระทำดีนะครับ แต่ว่าทำชั่ว ปฏิเสธว่าผลกรรมดีไม่มีปฏิเสธว่าผลกรรมชั่วไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่เห็นในบาปนะครับและก็ทำชั่วไปฆ่าคนไปลักทรัพย์ไปเผาบ้านคนอื่นไปฉกชิงวิ่งราวนะครับผิดลูกเมียคนอื่นกินเหล้านะครับ เป็นต้น ต่างก็เห็นว่าไอ้ที่ทำไปเหล่านี้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับแล้วก็ ไม่ทำความดีทำแต่ความชั่วเหล่านี้วนเวียนไปทุกวันนะเป็น อาจินกรรมไปนะครับแล้วก็บางอย่างมันก็มีน้ำหนักเยอะเป็นคารุกรรมด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับของนิยตมิจฉาทิฏฐิ3ก็คืออเหตุกะทิฏฐินะครับ เห็นว่าการที่เกิดมานั้นก็เป็นไปอย่างนั้นเองนะครับไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยทำให้เกิดนะครับ สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ไม่มี เหตุให้มาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ แล้วเราทำอะไรไปก็ไม่เป็นเหตุ ให้เกิดอย่างนี้อย่างนั้นต่อไปในชาติต่อไปนะครับ ก็คือไม่เชื่อนะครับว่าผลกรรมดีกรรมชั่วมีนั่นเองนะครับ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับอเหตุกะทิฏฐิ ข้อที่3ของนิยตมิจฉาทิฏฐิ3ก็คือ นัตถิกะทิฏฐินะครับ ก็เห็นว่าไม่มีบุญ ไม่มีบาปนะครับ ปฏิเสธทั้งเหตุและผลนะครับ ซึ่งนิยตมิจฉาทิฏฐินะครับไม่รวมถึงอุเฉททิฏฐินะครับคือความเห็นผิดว่าขาดศูนย์นะครับ ซึ่งอันนั้นคิดว่าตายแล้วไม่เกิดอีกชาติเดียวจบขึ้นเกิดมาตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ และสัตตทิฏฐิที่มีความเห็นผิดว่าตายแล้วก็เกิดต่อไปเรื่อยๆอยู่นิรันดร์ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เป็นความเห็นผิดว่า ก็เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับถ้าหน้าก็ถ้าเกิดก็เป็นมนุษย์อีกอันนี้อาจจะคิดว่ามีชาติต่อไปแต่ก็คิดว่าเป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะทำบุญหรือทำบาปก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับสัสสตทิฏฐินะครับ พูดถึงมิจฉาทิฏฐิไปถึง5ข้อเลยนะครับทีนี้ขึ้นหัวข้อเป็น3นะครับ โดยมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเห็นว่ามันมีทั้ง สิ่งที่เราจะทำนะมันมีทั้งสิ่งที่แรงมากเป็นคารุกรรมนะครับ เป็นอาสันนกรรมเป็นอาจินกรรมนะครับได้ทั้งหมดนะครับเนี่ยสำหรับนี่ว่าเต็มมิถิส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ ผู้ <coughs> ที่มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ยแล้วทำไปแล้วเนี่ยเขาก็ถือว่า เป็นอาภัพพบุคคลนะครับซึ่ง พระก็ไม่ควรจะโปรดด้วยนะครับ ทีนี้ ในสำหรับผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิเป็นอาภัพบุคคลที่ไม่สามารถโปรดได้นะครับ ถึงขั้นผิดวินัยก็มีนะครับถ้าไปโปรดนะครับ เป็นผู้ที่อยู่ตรงข้ามกับผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับพวกอาภัพบุคคลเนี่ยจะต้องไปยังอบายภูมินะครับ ปิดกั้นทางบรรลุธรรมไปเลยนะครับเพราะอยู่ในอบายภูมิ ส่วน ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยครับก็มีแต่ว่าจะเจริญในธรรมไปสู่พระโสดาบันครับไปสู่การหลุดพ้นเข้าสู่กระแสนิพพานไปในที่สุดนะครับ ก็มีทางเดินที่ต่างกันนะครับ อาภัพพระบุคคลนะครับ ก็ได้แก่พวกที่มีกรรมและเกิดมาทุลโคลภาพพิการนะครับพวกนี้ดวงจิตก็มีแต่ดวงจิตที่ เกิดความชั่วได้ง่ายนะครับกลับสู่อภัยภูมิได้ง่ายนะครับ พวกวิปริตผิดเพศนะครับพวกนี้ก็เคยทำประพฤติผิดในการผิดลูกผิดเมียเขามาก่อนนะครับ พวกมีมิจฉาทิฏฐินะครับที่กล่าวไปแล้วนะครับนิยตมิจฉาทิฏฐินะครับ พวกคิดว่าไม่มีพุทธศาสนานะครับว่างเปล่านะครับ พวกที่อาภัพบุคคลก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิตามที่เล่าไปแล้วนะครับ จะต้องเกิดในภพภูมิหรือประเทศที่ไม่มีพระรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่ได้เจอนะครับ ก็ต้องกลับสู่อบายภูมิไม่มีใครสอนนะครับถึงแม้จะสอนเห็นไหมครับยุคนี้มาเกิดกันเยอะมาสอนก็ไม่เชื่อนะครับ ย่อมกลับสู่อบายภูมิเพราะประพฤติชั่วนะครับ ข้อ7นะครับก็ถึงความลำบากนะครับมีฐานะไม่ดีตาม กรรมที่ทำไว้นะครับไม่เคยให้ทานคิดว่าการให้ทานไม่มีผลดีนะครับหวงละโมบ นะครับ ขี้เหนียวตะหนีนะครับไม่รู้จักให้ทานก็ไม่มีผลบุญที่ทำให้ เป็นคนขัดสนนะครับ ขาดทั้งของกินของใช้นะครับ ไม่สามารถฟังธรรมได้นะครับไม่ถึงแก่ การภาวนานะครับหรือว่าไม่ ถึงจะฟังธรรมได้ก็ ไปประพฤติผิดมาก่อนอย่างเช่น พระ อะไรนะครับพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ จะได้บรรลุโสดาบันเนี่ย <coughs> แต่ก็ไปฆ่าพระเจ้าอภิมพิสารซะก่อนนะครับ หรือว่าพระ เทวทัตนะครับจะบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอีกไม่กี่ชาติข้างหน้าเนี่ย หรือชาติหน้าเนี่ยปรากฏว่าก็ไป ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดซะก่อนนะครับไปลงอบายภูมิก็เลยหมดปิดโอกาสที่จะ <coughs> บรรลุธรรมในชาตินั้นในชาตินี้นะครับในการนี้นะครับ แต่ก็ยังดีว่าได้ทำบุญถึงขั้นที่จะเป็นอริยบุคคลและ พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วนะครับก็เลยยังได้กลับมานะครับแต่ถ้าเป็นผู้ที่ทำชั่วมาตลอดนั้นก็จะ ไปวนเวียนอยู่ในอบายภูมินะครับ ไม่ได้เข้ามาสู่โลกหรือไม่ได้เข้ามาสู่เทวโลกพรหมโลกเพื่อจะฟังธรรมไม่ได้เจอพุทธศาสนาพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลยนะครับ ก็จะต้องตกนรกวน เวียนอยู่อย่างนั้นนะครับ ข้อ12ก็เป็นผู้ทำอนันตริยกรรมนะครับ แล้วก็ข้ออันนี้ก็ผมก็มีอีกข้อหนึ่งข่มขืน ภิกษุณีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อ12เป็นผู้ไม่สร้างทานศีลภาวนานะครับหรือกระทำเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็คือไม่เพียงพอต่อการที่จะส่งผลให้เกิด สมุจเฉทประหารวิมุตติก็คือไม่ได้ส่งผลให้เป็นอริยบุคคลพระโสดาบันนะครับบุญไม่พอที่จะเจริญในธรรมไปขนาดนั้นนะครับ ก็คง พอเข้าใจในเรื่องของกรรมหนักฝ่ายบาปแล้วนะครับแล้วก็ บุคคลที่อยู่ตรงข้ามกับผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยนะครับพวกอาภัพบุคคลนะครับ คือพวกที่จะ สะสมบารมีไปเป็นพระโสดาบันแล้วก็ไปจนถึงพระอรหันต์พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกอะไรเงี้ยนะครับ ตรงข้ามกับอาภัพบุคคลนะครับพวกนี้สะสมบารมีความของการเป็นคนบาปนะครับก็จะต้องอยู่ในนรกวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับ อยู่ในอบายภูมิสี่นะวนไปเวียนมาเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ ขนาดชาตินี้เราก็เห็นกันอยู่นะครับในปัจจุบันเนี่ยเขา มีคำสอนของพุทธศาสนาก็ยัง ไม่สามารถที่จะเข้าถึงไม่เชื่อถือหรือว่าไม่ คิดด้วยเหตุผลว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ขอจบในตอนที่ 23 นะครับของบันทึกในพระไตรปิฎกกรรมหนักฝ่ายบาปไว้เท่านี้นะครับติดตามต่อใน ครั้งหน้านะครับ ในตอนที่ 24 นะครับ วันศุกร์หน้าสวัสดีครับ